เกิดขึ้นบุรีรัมย์เป็นอดีตข้าราชการครูหอบหลักฐานมาเยอะมากนะครับเอาผิดกับผอ.และพวกมีการปลอมแปลงเอกสารจนทำให้เขาเนี่ยต้องออกจากราชการแล้วก็ติดคุกด้วยครับ นี่ข้าราชการครูคนนี้ชื่อว่านายสุทัศน์ชัยเป็นอดีตข้าราชการครูอายุ 55 ปีเอาเอกสารหลักฐานกว่า100 แผ่นเลยนะครับไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์อยากให้ดำเนินคดีกับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับร่วมกับพวก3คน ปลอมเอกสารจนเขาเนี่ยต้องติดคุกและถูกให้ออกจากราชการ อดีตข้าราชการครูคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2551 คือนานมากแล้วนะครับขณะนั้นตัวเขาเนี่ยมีอาชีพรับราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์วันเกิดเหตุ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้เรียกตัวเขาเข้าไปพบในห้องทำงานแล้วก็แจ้งว่ามีหนังสือจากหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ส่งมากล่าวโทษทำนองว่าตัวเขาเนี่ยได้ก่อเหตุพยายามหาผลประโยชน์เกี่ยวกับกิจกรรมการฝึกนักศึกษาวิชาทหารที่มาฝึกในโรงเรียนได้ยินแบบนั้นตัวเขาก็ปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมการฝึกนักศึกษาวิชาทหารแต่ปรากฏว่าผอ.โรงเรียนไม่ฟังเหตุผลมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงสุดท้ายผลการพิจารณาออกมาว่าไม่พบความผิดนะครับ
ต่อมาปี 54 นะคะนายสุทัศน์ชัยย้ายมาประจำโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ก็ไม่วายมีหนังสือฉบับเดียวกันส่งมาร้องเรียนอีกนะคะตัวเขาก็ตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความที่สภ.เมืองบุรีรัมย์เอาผิดนายมาโนชฐานปลอมแปลงเอกสารสุดท้ายศาลมีคำสั่งยกฟ้องเพราะหลักฐานไม่เพียงพอต่อมานายมาโนชคู่กรณีดำเนินคดีกลับฐานแจ้งความเท็จค่ะศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก
ครับ
6 เดือนโดยไม่รอลงอาญาก่อนที่ศาลอุทธรณ์จะตัดสินยืนตามศาลชั้นต้นนะคะก็เลยทำให้ตัวเขาต้องออกจากราชการแล้วเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ติดคุกนะครับคุณผู้ชมอย่างนี้พอพ้นโทษออกมานะครับก็พยายามสืบค้นหาความจริงถึงที่มาของเอกสารต่างๆนะครับกับนิติกรของกระทรวงศึกษาธิการจนเขาพบว่าเอกสารทั้งหมดถูกผอ.และพวกร่วมกันปลอมขึ้นมาครับเมื่อรู้ความจริงตัวเขาบอกแค้นมากตัดสินใจเข้าแจ้งความเอาผิดในครั้งนี้ส่วนปมเหตุที่คู่กรณีต้องปลอมแปลงเอกสารขึ้นมาเขาก็สันนิษฐานว่าอาจจะไม่พอใจที่ตัวเขาพยายามตรวจสอบเรื่องของการทุจริตในโรงเรียนครับ
ใช่ค่ะ
ผมสู้มาตลอด ผมเข้าเรือนจำวันที่5วันที่8เมษายน57ออกมา5ตุลา57แล้วก็สู้มาจนกระทั่งเข้าไปในกระทรวงวันที่3ตุลาคม61นิติกรสาโรจน์นิติกรของกระทรวงสาธารณสุขสรุปว่าปลอมไม่มียอม
เขาไกลเกลี่ยขอไกลเกลี่ย
ไม่มีทาง จะให้ตายคาคุกเข้าใจไหมครับ บอกทุกคนเลยจะเอาให้ตายคาคุก
เอาทางด้านคดีบ้างว่ายังไงทางผู้กำกับสภ.เมืองบุรีรัมย์ก็ให้ข้อมูลบอกว่าหลังรับแจ้งความกับพนักงานสอบสวนตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพราะเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่ปี 51 นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ก่อนจะเรียกคู่กรณีของผู้ร้องเรียนเนี่ยมาสอบปากคำตามขั้นตอนของกฎหมายหากพบความผิดก็จะดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ค่ะแต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องให้ความเป็นธรรมฟังความทั้งสองด้านจากอีกฝ่ายด้วยก็คืออดีตผอ.โรงเรียนนายมาโนชนะคะว่าในฝั่งของนายมาโนชเองเนี่ยมีอะไรที่จะชี้แจงหรือไม่เพื่อให้ความชัดเจนในเรื่องนี้ต่อไปนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ให้ความเป็นธรรมนะครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวครับ